ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอา ชบาแก้วออกซ้อมครับ เข้าร่วมแล้วครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับเพราะว่า กลัวมันจะไม่เล่นนะครับ เล่นอยู่ครับผมใช้ได้อยู่ เอาครับตอนนี้เฉลยเข้าร่วมแล้วครับ ไม่รู้เสียงไหนครับไกลครับมองเห็นแต่ ไม่ได้ยินฮอดเสียงครู นี่ครับชบาแก้วอัดอยู่ครับเห็นแต่ว่า เอาหัวขึ้นลงครับ โอ้ยมีคนมาอีก หนีไปเนาะ โอ้หนีจริงๆครับท่านผู้ชม หนีจริงๆครับ โอ้เฉลยเสียงเล็กครับ ทีครับตัวนี้ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้มีขัดมีหนุนนะครับตัวนี้มีขัด3หนุน3นะครับตัวนี้ เฉลยตัวนี้นะครับแต่ว่าเข้ามาแล้ว ไม่ขัดครับแล้วก็ ไม่ทีด้วยครับเพราะว่ามันระแวงครับนกมันระแวง ตอนแรกอะผมเอาไอ้ ชบาแก้วมาฝึกนะครับแถวนี้เห็นนกมันหลายนะครับ ก็มาฝึก เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เนี่ยครับผมเอาชบาแก้วไป แขวนอยู่ตรงนั้นนะต่ำๆนั้น นะครับแล้วทีนี้รถมันผ่านมันเข้ามาร่วมนั่นแหละ แต่ทีนี้ ชบาแก้วดึงเข้ามาครับ แล้วก็เข้ามาแล้ว อีกนิดเดียวครับจะเข้าอีกแล้วโอ้โหคารมดีครับนกตัวนี้ที่แรกไม่รู้ว่ามันมีคารมหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมอยู่ไกลครับ ผมอยู่ฝั่งนู้นอยู่อย่างไกล พอทีนี้มาปุ๊บ พอผมขยับรถเข้ามาใกล้ๆครับเนี่ยเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยครับฝั่งโน้นครับฝั่งกำแพงมันก็ใกล้ๆเนาะพอได้ยินเสียงโอ้โหตัวนี้ทั้งขัดทั้งหนุนครับแล้วถี่ด้วยเป็นนกเสียงเล็กครับ ตัวนี้ แล้วมีคูอ่างด้วยครับเป็นหนุนอ่าง โน่นอะ พอรถมาปุ๊บรถผ่านปุ๊บไอ้นี่บินหนีครับพอบินหนีไปปุ๊บ ชบาแก้วไม่เล่นเลยครับโอ้ยแปลก ชบาแก้วไม่ดึงเลยครับไม่เล่นเลยผมก็เลยต้องกลับไปเปลี่ยนมะแขวนครับ กลับไปเปลี่ยนมะแขวนมา กลับไปเปลี่ยนมะแขวนมาครับเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ แต่ตัวนี้ทั้งขัดทั้งหนุนนะครับตอนที่มันบินมาเกาะบนหัวเสาตรงเนี้ยหัวเสารั้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันขัดให้ได้ยินไหม แต่รู้ว่ามันหนุนตรงนี้หนุนอยู่แต่ตอนที่มันอยู่บนต้นไม้โอ้โหมันทั้งขัดทั้งหนุนครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ โอ้ยตัวนี้เป็นนก แจ๋วเลยครับผมถ้าเป็นนกต่อนะครับ สุดยอดเลยครับผมตัวนี้ เสียงใสดีนะครับเป็นนกเสียงเล็กครับ ทีแรกผมเห็นมันบินวนอยู่แถวนี้ตั้งหลายทีแล้วครับหลายรอบแล้ว มันบินจะไปร่วมตรงนู้นแล้วก็บินมาตรงนี้มาเกาะตรงนี้ครับแล้วก็บินมาเกาะ ต้นไม้แห้งนี้ ผมก็เลย เอามาแขวนมาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ โอ้แจ๋วครับผมเอาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวปลดลงไม้ชมกันนะครับผมว่าลายเป็นยังไงนะครับตัวนี้ สำหรับคารมนี่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เอาแล้วครับแป๊บเดียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมร้องไม่หยุดครับ เนี่ยครับร้องไม่หยุดนะครับ โอ้โหลายคอครับผมทียิบเลยครับ นกคารมนะครับตัวนี้เป็นแล้วเป็นคารมจัดด้วยครับ วันนี้ได้2แต้มนะครับผมคารมนะครับ ไอตัวเมื่อเช้านี้หาง13เส้นนะครับผม เป็นนกคารมจัดอีก1ตัวครับทั้งขัดทั้งหนุนอีกเหมือนกันครับตัวนั้น มันมีขัด2หนุน3นะครับนกตัวเมื่อเช้านี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับโอ้โหตัวนี้ก็ บางครั้งก็ขัด3เลยนะครับ ขัด3หนุน3นะครับผมตัวนี้ แล้วมีหนุนอ่างด้วย นะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวปลดออกมาให้ชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่ลายนี่สวยครับ ลายสนับปีกนี่สวยนะครับ นี่ครับผม ร้องอย่างนี้นะครับนี่เป็นตัวผู้แน่ครับตัวนี้ จังหวะมันอย่างว่าแหละมันไม่มีที่เกาะครับ มันไม่เหมือนอยู่บนต้นไม้ครับต้นไม้ผมปล่อยคารมมาเต็มที่เลยผมถึงไปเปลี่ยนตัวครับ เอามาแขวนมานะครับ ที่แรกไม่ได้กะตั้งกล้องครับผมเพราะว่าเอาชบาแก้วมาพอดีโอ้โหตัวนี้คารมดีครับก็เลย ไปเปลี่ยนตัวเอามาแขวนมาครับก็เลยตั้งกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับนี่ยังเปิดคารมไม่เต็มที่นะครับตัวนี้เพราะว่าผมนั่งฟังอยู่นะ เอาละครับเดี๋ยวแกะออกมาชมกันครับผมสักครู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ แข้งปานกลางครับตัวนี้แต่ก้อยใหญ่ครับ ก้อยใหญ่ครับ นี่ครับ อู้ตัวนี้แจ๋วเลยครับท่านผู้ชมครับหางยาวดีครับ นี่ฮะ เป็นนกที่ถี่นะครับเป็นนก พอสมควรเลยครับผมเรื่องคารมนะครับ แจ๋วเลยครับผม มีขัดมีหนุนพร้อมนะครับตัวนี้ วันนี้ได้2ตัวแล้วครับผมนกคารมนะครับสายคารมทั้งขัดทั้งหนุนนะครับ ก็นานๆนะครับผมไม่ได้กะจะมาเอาจริงเอาจังนะครับเพราะว่าเอา ชบาแก้วมาลองดูครับมาลองขึ้นดู เล่น เล่นอยู่ครับแต่ก็ รถมาไอ้นี่ก็บินหนี พอบินหนีปุ๊บไม่เอาเลยครับ ไม่เรียกไม่เล่นไม่อะไรสักอย่างเลย ผมก็เลยโอ้สงสัยต้องพักไว้ก่อนครับชบาแก้ว เพราะมัน ตื่นที่นอนใหม่ด้วยแล้วทีนี้เปลี่ยนเจ้าของใหม่อีกนะครับ มาวันแรกนี่ยอมรับเลยโอ้โหชบาแก้วนี่สุดยอดเลย แต่ไม่งั้นมันเรียบร้อยไปแล้วครับถ้ามันเล่น มันบินวนเวียนวนเวียนอยู่ต้นนู้นอะ แล้วก็บินลงมานี่บินขึ้นไปนู่นแล้วบินลงมานี่ผมก็เลยเอามาขึ้นนี้ เรียบร้อยครับเอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าถูกใจนะครับ ใครที่ชอบสายมงคลสายคารมนะครับผมห้ามพลาดเลยครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ที่ผมเอาลงนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ